การเลือกตั้งแต่ละครั้งนะครับในเรื่องของปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็มีอยู่ทุกพื้นที่ แต่มันจะมีมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่ความเข้มแข็งของชุมชนถ้าประชาชนใจสะอาดมีจิตสำนึกที่ดีก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ พื้นที่ตำบลวังประจันก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาแม่น้ำล้อมรอบนะครับสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับก็มีอาชีพการเกษตรทำยางพาราทำสวนผลไม้ การซื้อเสียงผมว่ามันเป็นระบบอุปถัมภ์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้นำการเลือกตั้งมันก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆนะครับที่มีอำนาจอิทธิพลมีอำนาจของเงินในเรื่องของพรรคพวกมีนายทุนสนับสนุนมีพรรคการเมืองหนุนหลังอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้การเลือกตั้งในครั้งนั้นก็กลุ่มนี้จะเป็นฝ่ายชนะไป การซื้อเสียงในสมัยนี้ครับคือซื้อแบบยกครัวแบบนี้นะครับเอาสมมติว่าบ้านนายกมีห้าคนเหมายกเข่งไปเลยเอาหมื่นห้าแบบนี้เขาสามารถที่จะประทังชีวิตเขาได้ในขณะนั้นสามเดือนนั้นเขาได้ซื้อเสื้อผ้าให้กับลูกเขาได้ซื้ออาหารได้มากินนี่คือเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของประชาชนที่ที่คือรับมาตลอดแบบนี้อย่างไงเวลาเลือกตั้งคือต้องได้เงินถึงแม้ว่า จะไม่เบมือขอแต่หัวคะแนนก็เอามาให้ถึงบ้าน ก็ตั้งแต่เข้ามาเป็นศสปชตรุ่นแรกการทำงานอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานนะครับบ้างครับเจอปัญหาอุปสรรคแรงเสียดทานจาก กลุ่มต่างๆแต่ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความเข้มแข็งของคณะกรรมการศสปชตของเราที่มาจากหลายกลุ่มและด้วยความร่วมมือของผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นจึงทำให้มันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่ว่าเราได้มีคณะทำงานของศสปชตค่ะรู้สึกว่าชาวบ้านให้การตอบรับในเรื่องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เยอะค่ะตอนนี้เราก็ได้เยาวชนนะคะเป็นแกนนำหลักอยู่ก็จะมีกิจกรรมรวมกลุ่มของกลุ่มเยาวชนค่ะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็แกนนำสตรีค่ะ ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกัน เรื่องการรณรงค์การซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วก็จะใช้สื่ออาจจะทำแต่ป้ายวินิลของเด็กเยาวชนร่วมกับโรงเรียนนะคะ มีการรณรงค์เดินบริเวณโรงเรียนหรือว่าตลาดนัดชุมชนนะคะ
คณะกรรมการศสปชตลงไปทำงาน ลงพื้นที่ทุกตารางไปสัมผัสกับเขาเคาะประตูบ้านเอ่ยให้ความรู้เรื่องอื่นๆเอ่ยทำให้ประชาชนมีความรู้และตื่นตัวมากขึ้นทำให้เรารู้ว่าณวันนี้ถ้าเขาเลือกคนที่ไม่ดีเข้าไปทำงาน ผลที่เห็นมาก็คือ เราก็แค่ได้เขาไป แต่เขาไม่ได้ทำหน้าที่ให้เราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้เราจะไปเรียกสิทธิประโยชน์ มันเหมือนกับคือเรามีข้อแลกกันแล้วอะถึงทีนี้ณวันนี้ประชาชนเลยว่าตังแค่ห้าร้อยมันเป็นการที่ว่าเราแค่มื้อเดียวจบ แต่ถ้าเราจะต้องการชีวิตแบบผาสุกแบบยั่งยืน เราต้องเอาคนดีที่เขาทำงานร่วมกับเรา
ถ้าจะมีการเลือกตั้งทุกครั้งประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูลก็จะมีคุตบะห์หนึ่งเล่มแจกจ่ายให้กับทุกมัสยิดนะครับให้ รณรงค์เรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะเป็นกลไกหนึ่งที่จะดูแลในในครอบคลุมทั้งทั้งจังหวัดศาสนาจะเป็นวัคซีน ที่จะป้องกันการซื้อเสียงขายสิทธิ์ได้อย่างดีที่สุด
ในพื้นที่ของตำบลสาครเนี่ยจะเป็นบริบทของโซนทะเลค่ะ ส่วนมากแล้วก็ประชากรเนี่ยจะทำอาชีพประมง เราคิดว่ายังไงก็ได้ที่ทำให้คนในชุมชนมีอาชีพที่สามารถเป็นอาชีพที่เสริมได้จากงานที่เขาทำอยู่ ก็เลยยึดอาชีพของการแปรรูปอาหารทะเลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งมาเป็นกุ้งแห้งน้ำมันกุ้งเนี้ยค่ะ แล้วก็ปลาแห้งปลาเด็ดเดียว แล้วก็เป็นน้ำพริกหลายๆอย่าง คิดว่าถ้าคนในชุมชนมีอาชีพที่มั่นคงอ่ะมีรายได้ อย่างอื่นที่มา เสียงต่อต้านภายนอก มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร เชื่อเลยค่ะ คนถ้ามีอาชีพเนี้ย จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ล่อตาล่อใจมาค่ะ
ล่าสุดนะเลือกอบต.ไม่ใช้ตังค์สักบาทแต่ถามว่าทำไมเขาถึงได้รับเลือกตั้ง เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาได้ทำประโยชน์ให้กับชุมชนจริงๆโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าการที่เราลงไปทำงานมีศสปชตเกิดขึ้นตรงนี้เราสามารถขับเคลื่อนงานเป็นกระบวนการได้ศสปชตมีแค่สิบคนถามว่าทำงานได้ไหมทำไม่ได้เราต้องมีเครือข่าย นี่นี่การที่เราสร้างเครือข่ายนั่นแหละเครือข่ายของเราเรามีตั้งแต่เด็กเยาวชนผู้สูงอายุเราเปลี่ยนความคิดของเขาให้เขาคิดใหม่ทำใหม่ยกตัวอย่างเราเลือกไปแล้วเราผิดหวังอย่างไร เราได้ผู้แทนคนนี้เลือกสสไปแล้วเราได้อะไรบ้างเมื่อเขาไปแล้วเขาไปอยู่ในสภาเขาได้นำเสนอนโยบายที่เรานำเสนอไปหรือเปล่า feedback กลับมา มันทำให้เรารู้ว่าประโยชน์ที่เราได้รับเราได้รับหรือยัง นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเห็น
จังหวัดสตูลนะครับประกอบด้วยเจ็ดอำเภอสามสิบหกตำบลนะครับในการดำเนินการเรื่องศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับหรือศสปชตนั้นสามสิบหกศสปชตเรามีครอบคลุมหมดนะครับเราก็ จัดการฝึกอบรมนะครับให้กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยได้ฝึกประสบการณ์จากวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากการเลือกตั้งนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลางนั้นไตรมาสละหนึ่งครั้งมีการประชุมเพื่อให้รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำหน้าที่ของกรรมการศสปชตมาช่วยแก้ไขในระดับจังหวัดในระดับประเทศต่อไป เป้าหมายของการดำเนินการหรือกิจกรรมของศสปชตนะครับก็เพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อเป็นเครือข่ายของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นสื่อบุคคลในพื้นที่ที่จะนำเอาสาระความรู้จากกกตจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งไปเข้าสู่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตำบลชุมชน เพื่ออะไรครับเพื่อลดปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
ผมคิดว่าดีนะที่แต่ละพื้นที่มีศสปชตเพราะในเรื่องแบบนี้มันจำเป็นต้องสร้างจิตสำนึกให้คน ได้เห็นถึงเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันผิดทั้งกฎหมายมันผิดทั้งหลักศาสนานะครับอย่างน้อยก็เรากันช่วยรณรงค์ช่วยกันบางทีกับกิจกรรมเคาะประตูบ้านหรืออะไรต่างๆนะมันมันอาจจะได้ได้ผลตรงนี้นะครับแต่ต้องทำกันอย่างจริงจังแล้วก็ให้ให้กลุ่มคนนี้มันเยอะนะครับคือให้เหมือนกับว่าต้องมีขยายให้กันทุกหมู่บ้านทั่วทั้งตำบลเลยแบบนี้
ปีหกสองมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสตูลนะครับได้อันดับสามของภาคใต้อันดับเจ็ดของประเทศนะครับเปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งของจังหวัดสตูลเราติดอันดับ top สิบมาตลอดครับแล้วก็เรื่องสำนวนการร้องเรียนก็ไม่น้อยมากนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนการทำหน้าที่ของกรรมการศสปชตเราต้องมีความรู้ความเข้าใจลดปัญหาตรงนี้ลงได้เพราะนั้นความสำคัญของศสปตการทำหน้าที่ของศสปตเราเป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพของกกตเรานะครับแล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ภาคภูมิใจครับที่ทุกคนมีจิตสำนึกรู้จักผิดนะครับรู้จักเรื่องข้อกฎหมายมีการเลือกตั้งทุกครั้งทุกคนก็จะให้ความร่วมมือจึงทำให้ตำบลวังประจันก็เป็นอันดับหนึ่งของอำเภอโคดนที่ไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเต็มที่เยอะนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือเป็นเป็นสิ่งดี
ภูมิใจก็ภูมิใจเยอะค่ะ พี่ว่าพี่เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมตรงนี้และยิ่งได้เป็น กรรมการของศสปชตเนี่ย พี่ยิ่งภูมิใจที่สุดเลยค่ะ
สิ่งที่อยากจะเห็นวันนี้นะครับอยากจะเห็นสามสิบหกตำบลนะครับสี่สิบสองพื้นที่ของจังหวัดสตูลได้ลุกขึ้นมารวมกันถ้าเป็นได้ในระดับประเทศก็เป็นสิ่งที่ยิ่งดีใหญ่เราร่วมกันนะครับภายใต้วิถีชีวิตศาสนาวัฒนธรรมศาสนาอิสลามก็ใช้วิธีศาสนาศาสนาพุทธก็ใช้วิธีศาสนาพุทธเรามา รวมด้วยพหุวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขาวสะอาดปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันต่อไปนะครับ